Viza Channel สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดราคาอย่างเป็นทางการของ Toyota Yaris Minorchange 2023 กันครับผม แต่ก่อนจะพูดถึงราคานะครับ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของตัว Minorchange 2023 กันดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยกันชนหน้านะครับ เห็นชัดเจนเลย จะมาแบบดีไซน์ฉลามหัวค้อนนะครับ เหมือนฉลามหัวค้อนมาก ถ้าใครไปดูสารคดีจะเห็นว่าเหมือนมากนะครับ เปลี่ยนกันชนหน้าแล้วก็ต้องมีการดีไซน์ไฟหน้าใหม่นะครับ ก็จะสวยงามมากขึ้นโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับผม และตัวต่อมาก็จะเป็นกันชนหลังนะครับ เป็นดีไซน์แบบ diffuser นะครับ สายซิ่งชอบแน่นอนนะครับผม และก็จะมีการเพิ่มสีตัวถังใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าจะมีสีอะไรบ้างนะครับ
My world is faster and faster. The tears and the laughter.
ภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับมีการตกแต่งแบบใหม่ วัสดุภายในแบบใหม่นะครับ แถมยังมีการเปลี่ยนระบบบันเทิงนะครับ ก็คือเพิ่มจอนะครับ เป็น 7-8 นิ้วด้วยนะครับผม ในคลิปนี้เลยยังไม่พูดถึงรายละเอียดต่างๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เราพูดถึงราคากันดีกว่า ในตัว Toyota Yaris ครั้งนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ เรามาดูรุ่นแรกเลยรุ่นแรกจะเป็น Yaris 1.2 Sport CVT นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ ตัวที่ 2 จะเป็น Yaris 1.2 Smart CVT นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 619,000 บาทครับ รุ่นที่ 3 นะครับ จะเป็นรุ่น 1.2 Premium CVT นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับผม และตัวสุดท้ายเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ราคายังไม่ข้าม 700,000 เลยนะครับ จะเป็นรุ่น 1.2 Premium S CVT นะครับ มาที่ 694,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูราคารวมๆกันให้ดูอีกทีนึงนะครับ เป็นไงครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจใช่ไหมครับ ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจจริงๆแหละ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เราแค่มาอัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เรื่องรายละเอียดต่างๆนานาเดี๋ยววีซ่าจะไปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์อย่าลืมกด Subscribe ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
Emotional mess, yes, but you wouldn't want me any less, yes, 'cause you know how wild it could.